อาจินี่ สวัสดีค่ะ
Okay, Charming, charming.
จินี่ใช่แมว <laughs> ใช่แมว
Okay.
มื้อนี้ยายแรมพาพี่น้องมาเก็บบักถั่วอีกแล้วค่ะ
Charming, right.
จากหลังจากรีรีวิวไปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็เก็บไปแล้วรอบหนึ่ง บัดนี้ มันเป็นอีกแล้วค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ อยู่ข้างหลังของยายแรมเนี่ยค่ะ เป็นบักหลายหนึ่งค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ ไป ไปใส่ตำตำบักหุ่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอามาเก็บค่ะ ตอนนี้เวลาของอเมริกาประมาณบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงตรง บรรยากาศค่ะโอ้ยสุดยอด แดดอ่อนๆ แดดบ่แห้งค่ะ มันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว เลยแดดบ่แห้ง มามาค่ะ มาเก็บบักถั่วนำกัน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนบักถั่วยายแรมเองค่ะ ไปเบิ่งพี่น้อง พูด ฟ้าวเก็บ คือฝนสิตกนี่ค่ะฟ้าวเก็บเข้าไป อืม เป็นหลายคักพี่น้อง ลูกสาวก็ไปเก็บบักเขือ ลูกสาวไปเก็บบักเขือ พี่จินี่ไปเก็บบักเขือ แม่มาเก็บบักถั่ว <gasps> เบิ่งแหน่พี่น้อง เป็นหลายคัก อืม ได้ใส่ได้ใส่อยู่ค่ะ โอ้ย หูโตแล้วแม่งอีหยังกิน แม่งอีหยังนอนนี่ นี่ เห็นบอกค่ะแม่ง แม่งกินบักถั่ว แต่มันมาหลอกขาบ มันมาหลอกขาบเบิ่งแหน่พี่น้อง อืม สองสามมื้อเก็บพี่น้อง เก็บจนบ่ทัน หลายโพด บักถั่วปีนี้เป็นหลายโพด คุณนะคะ บักถั่วยายแรม ได้ใส่ได้ใส่อยู่ มันซ่อนคักพี่น้อง เก็บแป๊บเดียวเลยค่ะนี่ได้กำหนึ่งแล้ว เก็บแป๊บเดียวได้กำหนึ่งแล้ว อืม ใส่พี่จีนี่ไปเก็บบักถั่วเออโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งดูอ่ะพี่จีนี่โชว์โชว์ โอ้ยพี่จีนี่ไปเก็บอ่าไปเก็บบักบักเขือให้แม่อ่ะใส่ใส่นี่ ใส่นี่อ่ะไปเก็บอีกไปหนูไปเก็บอีกไป ไปเก็บบักเขืออีกไปลูกไป <laughs> เพิ่นไปเก็บบักเขือแล้ว <laughs> เออนะ อ่อนซ้อนน้ำมอพี่น้องโอ้ยเป็นหลายคัก บ่เก็บมันก็เฒ่าไวพี่น้อง เพราะว่าสองสามมื้อมันก็ใหญ่แล้ว ต้องทยอยเก็บไปนำ ใครอยู่ใกล้ก็มาเอากับยายแรมไปตำเด้อค่ะเด้อ อ่อนซ้อนบักถั่วคัก พุ้นน่ะ ลองทรงลองเซ็ง ลองทรงลองเซ็งได้ซ้ายได้ซ้ายอยู่พี่น้อง อืม พี่ค่ะ เห็นบ่ โอ้ย งามคัก กินก็บ่ทัน ตำก็บ่ทันพี่น้อง คุณค่ะ งามงาม นี่ ส่ำนี้ล่ะค่ะ อันนี้กำที่สองนะคะ นี่กำที่สอง คุณค่ะ อยู่ข้างในคุณ โอ้ โอ้ย เป็นจั่งใดคะ บักถั่วของยายแรม แดดออกมาแล้วค่ะพี่น้อง แดดออกมาแล้ว แต่กี้บ่มี บ่มีแดด เนาะ ยายแรมได้สองกำค่ะมื้อนี้ สองกำก็พอเนาะค่ะเนาะ ไปตำ ทยอยเก็บค่ะ ถ้าบ่ทยอยเก็บมันก็แก่ไว สองสามมื้อก็แก่แล้ว นี่ยายแรมสิเอาไปตำสักสองกำ ตำกำเดียว แต่ว่าเก็บใส่ ทยอยใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะเนาะ เอา มื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ มื้อนี้ยายแรมพาพี่น้องมาเก็บบักถั่วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ยายแรมด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คุณ มันยังหลายอยู่ค่ะพี่น้อง บักถั่วหลายหลาย คุณ ยังแซงยังซ่ายังหลายอยู่ค่ะ สองสามมื้อมาเก็บใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ